ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ จันทร์ที่สี่ เมษายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบเมษายน เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมีการเดินทางอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆนะครับ เพราะว่าดาวมันอ่านไว้อย่างนั้น แล้วก็เป็นสัปดาห์ที่สำคัญมาก เพราะว่าดาวใหญ่ๆมีการขยับย้ายแล้วส่งผลกับชาวลัคนาราศีธนูเต็มๆ แต่เป็นการขยับย้ายในทิศทางที่ดี ไล่มาตั้งแต่ดาวพฤหัสที่ไปโคจรอยู่ในเรือนพันธุ แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ด้วย เขาถึงบอกว่าพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย เป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงตามหลักของโหราศาสตร์ที่เขาเรียกว่าปทุมเกณฑ์ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน มีความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง และทั้งพฤหัสเองนั้นก็ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ และดาวคู่นี้เป็นคู่มิตรใหญ่ ต่างก็เล็งไปยังเรือนกัมมะ ซึ่งเป็นเรือนการงานของชาวลัคนาราศีธนู ทำให้การงานมีความสำเร็จและดีอย่างมากทีเดียว ถ้าจะต้องมีการเดินทางก็ยิ่งดีด้วยนะครับ ส่วนดาวอีกดวงหนึ่งก็ไปได้ปทุมเกณฑ์อีก เป็นดาวศุกร์ ดาวศุกร์นะครับ อยู่ในภพที่สามเขาเรียกโยกหน้า นะครับ ดาวศุกร์ก็เป็นปทุมเกณฑ์อีกเช่นกัน เป็นผลให้ชาวลัคนาธนูนั้นมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นอย่างมากทีเดียว ไปไหนมีคนรัก ไปไหนมีคนชอบ ไปไหนมีคนเกรงใจ และดาวศุกร์เองก็ไปอยู่กับดาวอังคารคู่มิตรใหญ่ โอ้โห ได้ปทุมเกณฑ์สองดวง และเป็นคู่มิตรใหญ่ทั้งคู่ด้วย นี่แหละครับ เป็นที่มาของความเจริญรุ่งเรืองของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ทำให้มีความเจริญในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างมากทีเดียวส่วนในเรื่องการเงินดาวเสาร์เองก็ยังครองอยู่ในเรือนที่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินนะครับ วันจันทร์นะครับอาจจะต้องมีการเดินทางสั้นๆ วันอังคารเนี่ยชิลๆสบายๆ พุธพฤหัสการเงินจะดี มีเงินพิเศษเข้ามา แต่ก็เป็นสองวันที่มีรายจ่ายจุกจิกเหมือนกันนะครับ ศุกร์และเสาร์และอาทิตย์เป็นสามวันที่แฮปปี้มีความสุขมาก เป็นสามวันที่ตัวของคุณเองนั้นได้รับความสุขจาก คนรอบๆข้างเป็นสามวันที่อาจจะต้องเอ่อมีการเดินทางเพราะงานด้วยแต่ก็ได้รับความสุขเข้ามาเช่นกัน แล้วก็คุณเองนั้นก็จะมีความรู้สึกเบิกบานแฮปปี้อย่างมากทีเดียว ส่วนในเรื่องของความรักนะครับชาวลัคนาราศีธนูผมได้เกริ่นไปแล้วว่า ดาวศุกร์โยกหน้ามีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นอย่างมากดาวพฤหัสนะครับก็ไปอยู่ในเรือนพันธุนะครับเวลาเราดูเรือนคู่ครองเนี่ยเราอย่าไปดูแต่แต่เรือนคู่ครองอย่างเดียวต้องดูดาวที่ไปอยู่ในเรือนพันธุด้วยดาวพุธเองก็ไปตีโกณร่วมธาตุไฟกับชาวลัคนาราศีธนู คนที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีโอกาสพบรักพบคนที่ถูกใจพบคนที่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาสัมพันธ์ในชีวิตและความรักก็จะดำเนินไปได้อย่างดีตามอิทธิพลของดาวพฤหัสที่ไปเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุอยู่กับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะนั่นเอง ส่วนคนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วความรักก็ดำเนินไปได้อย่างดีและมีความสุขนะครับต่างฝ่ายต่างเอื้ออาทรซึ่งกันและกันก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล